สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะ กับพวกเราค่ะ Ai Detailing นะคะสำหรับวันนี้ค่ะตามชื่อของไลฟ์นี้เลยนะคะสำหรับการแนะนำค่ะในส่วนของ Squeegee นะคะ หรืออุปกรณ์นะคะสำหรับการทำงานหรืออุปกรณ์รีดฟิล์มนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงนะคะ ความพิเศษนะคะ หรือว่าข้อแตกต่างค่ะของ Squeegee นะคะ ในการทำงานที่แตกต่างกันนะคะ ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาชมกันอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะที่อยู่ด้านหน้านี้นะคะ ก็คือ Squeegee นะคะ หรืออุปกรณ์สำหรับรีดฟิล์มนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงนะคะ ประเภทค่ะแล้วก็คุณสมบัติหรือว่าจุดเด่นนะคะของแต่ละตัวแต่ละชิ้นนะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้จักเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้กันค่ะ สำหรับอุปกรณ์ Squeegee นะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้นะคะสำหรับการรีดฟิล์มค่ะ ที่เห็นด้านหน้านี้จะมีทั้งในส่วนของการรีดฟิล์มสีนะคะ แล้วก็ฟิล์มใสกันรอยนะคะ รวมถึงบางตัวที่สามารถรีดในส่วนของฟิล์มกรองแสงได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมสำหรับสองตัวแรกกันก่อนนะคะสำหรับอุปกรณ์นะคะ หรือ Squeegee นะคะสำหรับงานทั่วไปค่ะ นั่นก็คือ Squeegee นะคะ ที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ จุดเด่นของ Squeegee นะคะ ที่ไม่มีผ้ารองรีดนะคะ จะมีคุณสมบัติพิเศษนั่นก็คือสามารถเก็บในส่วนของ ขอบนะคะ หรือว่ามุมต่างๆได้นะคะ ได้เป็นอย่างดีก็คือสามารถใช้ในรูปแบบหรือลักษณะการทำงานที่เหมือนกันนะคะ ได้เลยทั้งสองแบบค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัวมาตรฐานนะคะ ที่มีขนาด สิบเซนนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นอุปกรณ์นะคะ ที่เป็นขนาดเล็กลงค่ะ ใช้ในพื้นที่แคบนะคะ หรือพื้นที่เล็กๆค่ะ ซึ่งอุปกรณ์นี้นะคะ จะเป็นตัวยางอย่างดีนะคะ สามารถใช้รีดนะคะ แล้วก็เก็บงานทั่วไปได้เลย ตัวนี้จะเป็น ตัวเริ่มต้นนะคะ และของหลายๆคนนะคะสำหรับการรีดฟิล์มค่ะ ตัวต่อมานะคะ ที่อยากจะแนะนำนั่นก็คืออุปกรณ์ Squeegee นะคะ ที่มีเป็นผ้าสักหลาดหุ้มแบบนี้นะคะ จะเป็น Squeegee นะคะสำหรับการรีดค่ะ โดยที่ เป็นการรีดนะคะ เพื่อ ให้ฟิล์มเนี่ยไม่เกิดรอย ซึ่งเป็นการป้องกันรอยเบื้องต้นนั่นเองนะคะ จะมีทั้งขนาดมาตรฐานแล้วก็ขนาดใหญ่ค่ะ ขนาดใหญ่จะอยู่ที่ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ ส่วนขนาดเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรนะคะ ซึ่งอีกด้านหนึ่งเนี่ยสามารถใช้เก็บขอบหรือเก็บมุมได้เหมือนกันนะคะ ซึ่ง จะมีให้เลือกนะคะ หลายสี แบบนี้นะคะ ข้อดีของการมีผ้าสักหลาดนะคะ นั่นก็คือสามารถรีดนะคะ ได้โดยที่ ลดนะคะ หรือว่าเลี่ยงการเกิดรอยนะคะ บนผิวของฟิล์มนั่นเองค่ะ โดยตัวรีดนี้นะคะ จะใช้รีดสำหรับฟิล์มสีโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ตัวต่อมาค่ะ นั่นก็คืออุปกรณ์สำหรับรีดฟิล์มสีนะคะ แล้วก็ฟิล์มใสสำหรับใครที่ถนัดนะคะ ในส่วนของ การใช้งานนะคะ ที่แบบอยากได้แบบแพ็คคู่เลยทั้งฟิล์มสีด้วยฟิล์มใสด้วยนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ จุดเด่นอีกตัวหนึ่งของรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือมีแม่เหล็กนะคะ ที่สามารถยึดติดค่ะ ทั้งกับกระเป๋านะคะของช่างหรือว่า แม่เหล็กนะคะ ที่ใช้เป็นในสายรัดข้อมือก็ได้ด้วย โดยผ้าที่คลุมอยู่ตรงในส่วนนี้นะคะ จะเป็นผ้า ชามัวนั่นเองค่ะ แต่ว่า ข้อจำกัดนะคะของการใช้ผ้าชามัวนั่นก็คือจะต้องพรมน้ำนะคะ ทุกครั้งนะคะ ในการใช้งานนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวยางด้านนี้นะคะ ก็จะเหมือนกันค่ะ สามารถใช้เก็บขอบนะคะ ได้เลยค่ะ อุปกรณ์มีความทนทานนะคะ มีขนาดมาตรฐาน สิบ เซนติเมตรค่ะ สำหรับตัวต่อมานะคะ จะเป็นอุปกรณ์ในส่วนของฟิล์มใสกันรอยค่ะ อุปกรณ์ของฟิล์มใสกันรอยนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับรีดน้ำโดยเฉพาะค่ะ จะมีทั้งหมดนะคะ สามตัวค่ะ แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ สำหรับตัวแรกค่ะ จะเป็น Blue Max นะคะ จะเป็นตัวที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนะคะ ซึ่งทางยุโรปเนี่ยจะฮิตมากๆนะคะ จะเป็นตัวในส่วนของตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ จะเป็นตัว layer สามชั้นแบบนี้นะคะ ซึ่ง การรีดนะคะของ ฟิล์มใสกันรอยเนี่ยจะเห็นว่าด้านปลายนะคะ จะเป็นการ มุมแบบนี้นะคะ เพื่อใช้สำหรับในการกดรีดน้ำนั่นเองค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่ฮิตกันมากๆนะคะ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนถามหานะคะ นั่นก็คือตัวสีดำแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ในการรีดฟิล์มสีดำนะคะ โดยมุมนะคะจะเป็นมุมแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากอีกสองตัวนะคะ ที่จะเป็นมุมแบบไล่ slope ค่ะ ซึ่งนะคะในส่วนของข้อแตกต่างนะคะของตัว Squeegee ที่เป็นสีดำ เป็น Blue Max นะคะ รวมถึงแบบ three layer นะคะ หรือสามชั้นเนี่ย จะแตกต่างกันในเรื่องของขนาด เรื่องของมุมการรีดนะคะ รวมถึง ความยาวนะคะ ซึ่งการจับถนัดมือของแต่ละคนเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าแต่ละคนถนัดกันแบบไหน สามารถเลือกสิ่งที่ตัวเองถนัดกันได้เลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์ สำหรับ Squeegee ตอนนี้นะคะ ที่มีอยู่สามารถสอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้ทาง Inbox ของเราได้เลยนะคะ โดยอุปกรณ์นี้ค่ะ สามารถใช้ได้ในส่วนของบางตัวใช้ได้เป็นในส่วนของฟิล์มใสกันรอย บางตัวใช้ได้เป็นฟิล์มสีนะคะ รวมถึงบางตัวสามารถใช้ได้ทั้งฟิล์มใสกันรอย แล้วก็ฟิล์มสีรวมถึงฟิล์มกรองแสงได้ด้วย สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามหรือว่าสั่งซื้อนะคะ ได้ที่ Inbox Facebook นะคะ หรือว่า Facebook Fanpage ของเราได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะต้องลาขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ รวมถึงกดติดตามนะคะ ในส่วนของ Facebook ของเรานะคะ แล้วก็ Facebook Fanpage ด้วย เราจะมีสาระดีๆนะคะ เข้ามาแนะนำให้เพื่อนๆกันเรื่อยๆเลยนะคะ ในทุกๆสัปดาห์ สำหรับคลิปนี้จะต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ